สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทูย่าเออเก่ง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  พ่อกับ เขยหล่าเลยกับน้องมังกรคือเก่าพี่น้องยามแลงแลง พอกัน ตอนนี้ก็ กำลังสิช่วยเข่า ให้น้องสลาแล้วช่วยเข่า ช่วยมันชุกเลยนะ
ฮะ
เอาก็สิฮ้อนได้เลย
ไป
เนี่ยอยากใช้เกิบ โอ้ย
มาแม่แป๊บเกินใส่ปะ นางทานนี่
ใส่เกิบห้ามอยู่ใส่ลูกเกิบห้ามอยู่ใส่
นางทานนี่คอยเป้าให้
ให้แม่ไปเอาให้ ไปให้เต็มหกหกนะ หยัง นี่หยัง หยังหยังได้หยังนะได้หยังนะ
ได้ไหม
จ้าจ้าจ้าแล้วเอ้ยจ้าก็ขี้ข้าน โดยเหรอวะ พาเขา โอ้ย แบบบ่เต็มใจ จ้าแบบบ่เต็มใจ
โอ้มันนักแล้วนี่ค่ะ
กันได้โป๊ะจะได้หายอีก คนบ่คนขี้หาย อย่าลัดทางเพิ่นอย่าลัดทางเพิ่น
ยังมาหาตัวเย็น
ให้เพิ่นไปโลด
หัวเข่ามุนนะบ่ฮะ ปืนให้เบิ่งแน่
ปืนหัวเข่าให้แม่เบิ่งดู
บ่แม่นรีด ป้าไปใส่
ป้าไปใส่ลูก ป้าไปใส่ ป้าไปใส่
ป้าห้องเป็นแต่ป้าลุงห้องบ่เป็น
หยัง ยืนดีๆเด้อยืนดีๆเด้อ ยืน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  ยืน เออฉันแหละ
เสียงยืน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ระวังเด้ออย่าคือเชเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเชอย่าเช อย่าเช อย่าเชอย่าเช
อย่าเฮ็ดลูกปากเจ้าสิกึบเขานี่เจ็บเลยนี่
ตีก่อนอีก
เออ ไปตีซินไหม จินบ่อน
โอ้ยหัวจนสิถุย หัวจนสิถุย
ดิ้ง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 อาจจะเต้นได้เพลงเมื่อคืนนี่ทำเต้นได้
ห้ามเต้นอะไรลูกเกิน โอ้โหพอนี่
ใส่หัวดิ้งดิ้งดิ้ง
โอ้นะ
ดิ้ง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  โอ้
อยากยุอยากลูกได้มือน้ำมอลูกได้เธอหนึ่ง บ่ได้จับยังไง
ของก้นนะลูกก็
แม่นพี่น้องบ่ได้จับยังลูกได้เธอหนึ่งมื้อวานนี่ ปกติต้องจับแต่นี่บ่ได้จับห้องก็ลูกได้เธอ
เต้นได้เมื่อคืนมาทำใส่หัว
ห้องก็ตั้งไข่ได้เธอหนึ่ง
ใส่หัวเมื่อคืนเห็นได้ไหน
อยากได้ยังวะเนี่ย
น่ะบ่มีดอก แล้วให้เขาเอาเขามาให้
อยากปิดแล้วบัดนี้ก็ได้
บ่มีนะ
มีอยู่ลูกมีอยู่
มีอยู่ มีบ่ เออ จะหน่อยพอแล้วต้อมเต็ม
อาบน้ำบ่ ของเช้านี่ก็อาบสองเทื่อบ่
หนึ่งสองเทื่อ
อิหยังลูก
ก็เว้นก็จะอาบให้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันแดดเกินน้อยเนาะ
โอ้ยมันร้อนโพดมันบ่ไหว อุณหภูมิอยู่บ้านเฮา40 42องศาพี่น้องเอ้ย ตอนกลางเว็นตอนประมาณพวกตอนเที่ยงตอนบ่ายนี่ ร้อนขนาดเลย
ปิด อีร้อย
มื้อนี้ขนาดว่าลมแฮงยังร้อน
เต้นในนั้นเมื่อคืนบ่ทำเต้นในนั้นสอนให้พ่อเบิ่งดู
ช้อนพอดูช้อนพอดู
เฮ็ดให้พ่อเบิ่งดูบ่ทำเต้นในนั้นเมื่อคืน เต้นในได้เมื่อคืนนะ แต่ได้ยินเสียงเพลงอยู่บ่ได้
เต้นอะไรลูกเต้นอะไร จะหน่อยก็ปากกึบใส่อันนะจ๊ะ
เต้นในได้
จะหน่อยก็ปากกึบซะ
เมื่อคืนนี่นะเต้นนั่นนี่บ่ อ่ะเต้นให้ซินเบิ่งดู เต้นในได้เมื่อคืน จ่ายหัว ดึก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 จับเองเด้อสิเฮ็ดที่บ้านเนี่ย
หืมหืมหืม
ไปใช้มาซะเลย ฮะ
คิดว่าได้อยู่เนี่ย เอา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 
เอาเรียกได้ไหมหน่อย แล้วถือเลขสองตัวสามตัวก็บ่เลี้ยงเนาะ
ยืนเองยืนเองลุกเองลุกเอง ลุกเองลุกเอง
ใส่มดแดงเราอยู่ไหนวะ
ซอมึงยังลูก มันมีหยังในหั่นน่ะ
เย่ แหวก เอาแหวกแหวกแหวก
หยังหยังหยัง
ยกไปถึง
จกหาหยังจกหาหยัง หืม
ไปพี่มาแดงไป
ไปไหม
ไปป่ะ
ไปบ่ไปแย่หมดแดงน้ำปลาฮะ
ไปอยู่
ไปหมดแดงกัดอยู่จากบาท
ไปป่ะ ไปป่ะ ไปแล้วนะ
โดย ปะจิอื้อเออไปเลยว่ะ
ไปไหนกันตา
โดย
ไปอุ่มไหม
เออนะ
ปานนั้นว่าจักไป
ยังไงกระจายเลยจ้า มันก็สี่อีกจ้ะ คันจนสิดง
เนี่ย
เก่าของสิดง
ช่วยเขาแม่ช่วยเขา
ตัดเองละมันฮ้อน
<laughs>
ฮ้อนเลยยามหนาวเราก็อยากช่วย
ไฟบ่ฮ้อน
ไอ้เนี่ยโอ้ยเย็นเย็นเย็น
บายแล้วจนมือสิโพง บัดยามหนาวน่ะบายแช่ไปก็บ่อุ่น
ยามหนาวอยากช่วย ยามร้อนก็ไหวจังคุยไหวยามหนาวก็ช่วย
ย่างดูลูกตั้งไข่ลมตั้งไข่ลมตั้งไข่ลมแล้วบ่ให้กินนมตั้งไข่ลมแล้วบ่ให้กินนมตั้งไข่ลมแล้วโอ้บ่สนกันกลางคืนดอก คันอยู่ในห้องนะเฮ็ดคันกลางเว็นนี่โอ้ยยาก
บ่เฮ็ดได้ยาก
คันตอนแลงนะเฮ็ด
ตั้ง
ตั้งไข่ลมแล้วบ่ให้กินนมตั้งไข่ลมตั้งไข่ลม ปลาหมดสองมือติเฮ้ย
ของลุงเลยลูกของลุงบ่เอาได้บ่เอาได้
ตั้งไข่ลมตั้งไข่ลม
จอกลุง
โอ้ยจอกเขาเจ้าใส่แล้ว
เล่นรถเล่นรถ
ดึงออกให้
สิโหแท้
<laughs> ดึงบ่ได้ก็สิให้ แอบขนาด แอบมาเรียรอ มังกรมังกร มังกร อยากยัดลงบ่จัก เอาลงเลย <laughs> วันนี้ก็อยากได้แล้ววันนี้
ยกมาถึงเลยบัด
โอ้ย เห็นแม่โจกมาให้แล้วนี่ก็ลุกยัดอีกแล้วนะ <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยย่าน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 อยากโจกเองอีกย่าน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  แขนโตปฏิมาทันยาว
เบิ่งเอามือนี่เอามือออกก่อน เอามือเบิกข้าวออกก่อนแต่ที่แม่ที่ยัดลงจังได๋บัดนี้
อยากโจกเองเออเอออยู่
เบิ่งก่อนสิจกให้
โอ้ย
มันดึงมือก่อนลงเลย
<laughs> ชุกมือชุกลงบ่
เอามือบักลาให้หมด
ชุกมือแม่ลงบ่ ฮะ ถิ่มลงอีก หมดเท่านั้น ท้าวมังกรเอ้ย ท้าวมังกรเอ้ย เอานอนลงซะ เอาจกเอาบัดนี้ โอเค เอามาให้ใกล้ๆซะ เป็นหยัง
ถึกน้ำ
ถืกน้ำสะดุ้ง
น้ำมันฮ้อน
<laughs> ถืกน้ำจนสะดุ้งบ่ ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ถูหญ้า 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 ถูหญ้าก่อนเร็ว พู้นช่วยหน้าแล้วบาดนี้ ช่วยหน้า
ล้างหน้า ล้างหน้า เช็ด